11 กันยายน 2562 คณะเจ้าหน้าที่จากกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นำกำลังเข้าทำการจับกุมตัวนายบัญญัติ 27 ปีตามหมายจับของศาลจังหวัดหลังสวน ลงวันที่ 19 มิถุนายน 2562 ความผิดสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ และลงมือกระทำความผิดตามที่ได้สมคบกัน ร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ เพื่อจะเอาคนลงเป็นทาสเพื่อบังคับการใช้แรงงานหรือบริการ หรือการอื่นใดที่คล้ายคลึงกัน อันเป็นการขูดรีดบุคคลไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่นำเข้าหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักรพามาจากที่ใด ซื้อขายจำหน่าย หรือหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย และการกระทำแก่บุคคลอายุกว่า 18 ปีขึ้นไป ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดๆ ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ร่วมกันนำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร หรือกระทำการด้วยประการใดๆ อันเป็นการอุปการะหรือช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่คนต่างด้าวให้เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมาย ร่วมกันซ่อนเร้นหรือช่วยกันด้วยประการใดๆ ให้คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นการจับกุม เป็นอั้งยี่ เป็นซ่องโจร และมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และได้ลงมือกระทำความผิดฐานมีส่วนร่วมในอาชญากรรมข้ามชาติ เหตุแห่งคดี 13 มีนาคม 2562 เวลาตี 2 ที่บริเวณฝายชะลอน้ำหมู่ที่ 6 ตำบลปากส่อง อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ตำรวจทหารได้ควบคุมตัวคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ซึ่งหลบหนีเข้าเมืองมาทางเรือที่จังหวัดระนอง และมีกระบวนการนำพาคนต่างด้าวนำตัวมาหลบซ่อนรอนำไปส่งยังชายแดนประเทศเพื่อนบ้านจำนวน 27 ราย สัมภาษณ์คัดแยกเหยื่อก็พบว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหา 4 ราย จับกุมตัวได้แล้ว 3 ราย ซึ่งนายบัญญัติเป็นผู้ต้องหารายล่าสุด ซึ่งถูกชุดสืบสวนสอบสวนปคม.จับกุมตัวได้ในครั้งนี้ สอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาในคดีนี้ทำหน้าที่เป็นคนขับรถตู้ดูต้นทางดูจุดตรวจของเจ้าหน้าที่และคอยส่งสัญญาณเพื่อไม่ให้ถูกจับกุม เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ที่ศาลเจ้ากงเต็กไก่จุนอ๋องตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของท้องที่เจ้าของต้นเรื่องสถานีตำรวจภูธรพะโต๊ะดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
เบลก็ต้องตามพี่ไปที่สภ.เจ้าของหมายนี้คือว่าสภ.พะโต๊ะ
พะโต๊ะ
ณเวลานี้เลย
อืม
แต่พ่อเลยตามไม่ได้ไหม
ได้
ได้ไม่เป็นไรไม่
ได้ทีหลัง
ฟังก่อน
เป็นไรน้อง
ทีหลัง
ฟังก่อนนอกจากนี้
อืม
นี่คือครบแล้วนะขั้นตอนต่อไปคือว่าพี่จะแจ้งสิทธิ์ เบลมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้